สวัสดีตอนเย็นๆครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆเข้ามา ชมสวนตอนเย็นครับ พามาดูกล้วยตอนเย็นครับผม นี่อีกสัก เดือนก็ได้ตัดแล้วครับ น่าจะไม่ถึงเดือนนะครับ อีกสักสองอาทิตย์ครับผม อันนี้ก็จะเป็นผึ้งนะครับ พามาดูผึ้งครับ เป็นรังผึ้งครับผม อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมทองครับ ผึ้งออกครับ นี่ลูกไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ลูกไม่ค่อยใหญ่ ต้องใช้ไม้ค้ำนะครับผม อย่างเงี้ย ต้องค้ำไว้ ดู ดูมะกอครับผม ครับในป่ากล้วยก็มีมะกอครับผม ตัวนี้ครับผม ตัวนี้จะตายแล้วครับ แต่สุกทันหรอเนาะ นะครับ ดกนะครับ นะครับก็สวนยามเย็น ดูมะกอครับผม กอ นี่ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าครับผม อันนี้ก็จะเป็นหอมทองครับผม อันนี้อีก อาทิตย์หนึ่งครับ อาทิตย์หนึ่งก็ได้ตัดแล้วครับผม เป็นหอมทองครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องChamaAir ชาแนลด้วยครับผม สวัสดีครับ